ส่งไปประมาณวันที่พฤศจิกาต้นเดือน แกได้ได้ใช้ประมาณสักสองอาทิตย์หลังจากนั้น หรือว่าอาทิตย์หนึ่งแกจำไม่ได้แล้วก็ประมาณถ้าประมาณวันที่สิบพฤศจิกานะคะ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าคือเจก็ถามแกตลอดแหละเพราะว่าอาจารย์กิติถามว่าเป็นยังไงบ้างเจบอกว่าแกต้องใช้ก่อนเหมือนที่พี่นุชบอกว่า เกษตรกรอ่ะเขาจะพ่อแกแกก็จะมีความรู้มากกว่าเจอยู่แล้วแหละแกไม่ยอมเชื่อหรอก <laughs> ก็เลยให้แกลองค่ะพอแกลองปุ๊บเนี่ยผ่านไปหนึ่งเดือนแกก็บอกว่า เออมันขึ้นมานะแต่แกยังไม่เห็นไม่เห็นว่ามัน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 โอเคไหมทีนี้พอผ่านไป วันที่ยี่สิบห้าธันวา เพราะตอนนั้นนครส่งไปที่นครนครฝนตกเยอะมากทีนี้พ่อก็เลยบอกว่าเออฝนตกช่วงนี้ยังไม่ได้มีเวลาไปใส่เพิ่มยี่สิบห้าธันวาแกก็ไปใส่ แกกลับไปประมาณสามเอ็ด สามเอ็ดสามสิบสามเอ็ดธันวาก็เลยบอกเออพ่อเดี๋ยวเข้าไปดูในสวนปาล์มหน่อยว่าเออยังไงทีนี้พ่อก็ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแกว่งๆแกก็บอกว่าเห็นเหมือนก่อนหน้านี้แกบอกแกว่าเห็นเหมือนมันจะมีเนื้อเยื่อของปาล์มนะ แต่ก็ยังไม่เห็นชัดทีนี้พอวันนั้นอ่ะพ่อก็ปีน ปีนขึ้นไปแล้วแกก็ แกก็ถ่ายรูปพ่อบอกว่าเอาเอามือถือมาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป แกก็ถ่ายรูปมาให้ดู คือมันมันเป็นมันเป็น ปาล์มที่มีผลแล้วมีเนื้อเยื่อ ของปาล์มแล้วทีนี้พ่อก็เลย โอเคก็เลยมั่นใจว่าเออมันน่าจะได้ผล แต่แกก็ยังไม่ ยังไม่ไม่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเพราะว่าแกก็ใช้ตัวเดิมที่แกเคยใช้อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดก็ แม่กับพ่อก็ไปเยี่ยมญาติ ญาติก็สั่ง ตามที่พ่อ บอกเล่าว่าเออมันได้ผล เพราะเขาก็ใช้ตัวอื่นอยู่เหมือนกันแต่นี่แกก็บอกว่าเออเจมันแนะนำตัวนี้